หมดละพี่ มีมีคันหนึ่งอ่ะพี่ไม่ต้องรอ
ที่ไหน
ไหนครับ
พัทยายามเย็นนะคะเพื่อนๆ พัทยายามเย็นนะคะทำผมด้วยนะคะถ่ายลูกค้าด้วยถ่ายรถด้วย พัทยานาเกลือนะคะ เพื่อนๆนะคะสุวรรณาสุขกำเนิดนะคะอันนี้นะคะอันนี้เพื่อนๆนะคะเพื่อนทำ
มา
อ่า
มาพัทยา ที่ซาลอน ครับ สระผมเลยนะคะ มีทุกอย่างค่ะ
ที่นี่มีครบวงจรค่ะมีถักเปียมีมัสซาจนะคะมีทำผมมีครบทุกอย่างเลยนะคะมีนวดมีถักเปีย นะคะวันนี้ก็ถักเปียไปแล้วนะคะ นายแบบค่ะอันนั้นนางแบบค่ะนะคะนางแบบ
พัทยา ตอนนี้กำลังคึกคืนนะตอนเย็นลูกค้ากำลังมานะที่ไปโทรศัพท์นะคะก็ลูกค้าต่างประเทศ
คนกำลังเยอะ
มาเยอะนะคะตอนนี้มาเยอะ มันมาจบเดี๋ยวให้ รวยๆนะคะช่วงนี้ช่วงกอบโกย สำหรับคนที่ทำงาน
ใช่ ใช่บางทีเราก็ ก็ต้องทิ้งก็ต้องเอาลูกค้าไว้ก่อน
ไม่ได้
สองนาทีกว่าสองนาทีกว่าก็พอแล้ว ไม่เอาไม่เอายาว
อากาศ เริ่ม
ที่นานาพาลักกี้เดินน่ะนั่นน่ะสวยตรงไหนเนาะทางนู้นใช่ไหม
เดี๋ยวจะไปอยู่เนี่ยกำลังว่าจะไปเลย ที่ไปถ่ายรูป